มาโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะผมอยู่แล้วสู่คลิปถือดาบ channel นะครับผมนี่ก็เหมือนว่า skin ใหม่ของ Butterfly ไอ skin บล็อกเกอร์โซเชียลไอดอลกลับมา rerun เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เป็นอีกหนึ่ง skin เลยที่คลิปถือดาบอยากได้มากๆเลยนะครับผมมันกลับมา rerun ใน skin เอ้ยไม่ครับแล้วว่าในกิจกรรมกลับมาแล้วของ Butterfly skin Idol อันนี้นะครับผมเนาะเอ้ยผมยังไม่ได้เลือกของรางวัลเลยเดี๋ยวก็ก่อนที่จะเลือกของรางวัลทุกคนถ้าอยากได้ skin Butterfly แล้วอยากเติมเกมต้องเติมที่ Golden เติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆเปลี่ยนกันใช้แลก Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้อง Golden เติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาดีขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ และมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายละเอียดก่อนว่า ทางไอกิจกรรม Butterfly เนี่ยมันมีโค้ดส่วนลดอะไรอีกไหมนะครับผมเนี่ยอันนี้มันเป็นโปรโมชั่นเติมปองเนาะก็ปะลดไปแล้ว100นะครับผมแล้วก็ไม่น่ามีอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนลดก็จะมีแค่100คูปองแค่นั้นเองนะครับผมปะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่า skin Butterfly คีบถือดาบจะเสียกี่คูปองนะครับผมเดี๋ยวขอเลือกของรางวัลก่อนเลยมันน่าจะให้เลือกอยู่ทั้งหมด3ของรางวัลนะครับผมเนาะก็เอาเป็นเลือก skin นาคอสนาตายาแล้วก็ skin ของ double นาตายาแล้วกัน นะผมมาโอเคก็เริ่มต้นที่ 16,650 คูปองจะไปจบที่กี่คูปองคนดูก็ โอเคครับถือว่ารู้เรื่องนะมันเป็นกิจกรรมรังผึ้งเหมือน skin แฮหัวตุ้นไอ เขาเรียกว่าน้ำแข็งนะครับผมประมาณนั้นป่ะโอเคไปเรื่อยๆครับเปิด5ช่องก็ <laughs> เราไปอย่างไวๆครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวครับคนดูไปยาวๆยาวๆยาวๆโอเค5ช่อง199บวกอีก38คูปองแล้วนะครับผมไปเรื่อยๆเหรอ เจาะกระดานได้ skin ของนาตายาลีโอมาแล้วนะครับผมมากับสิงเลยคราวนี้ป่ะ565คูปองเหรอตอนนี้เราเหลือ 15,000 คูปองนะเอ้ยเราเสียไป1,000 คูปองกว่าเองป่ะคนดูเฮ้ยแต่คนดูผมว่าแม่งเริ่มแพงว่ะ <laughs> เฮ้ยคนดูแม่งเริ่มแพงแล้ว765คูปองตุ้ม ยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้เหลืออีก1 2 3 4 5เหลืออีก5คูปองใช่ป่ะเดี๋ยวเราสุ่มทีละ1ช่องดีกว่านะครับผมเผื่อจะได้เจอ skin ของ Butterfly นะครับผมตุ้มอันแรก25คูปองไม่มาเลยไม่ใช่25เพชรโอเคอันที่2ก็25เพชรอันที่3ก็25เพชรอันที่4ขอเป็นข้างบนแล้วกันสุ่มอย่างว่องไวนะครับผมตุ้มโอเคเหมากระดานคิวดับ 119 คูปองตุ้ม skin Butterfly ยินดีด้วยคุณรับรางวัลต่อไปนี้นะครับผม skin Butterfly ไอโดรุมาแล้วนะครับผมเนาะคุณรับ skin Rockstar Butterfly ขอบคุณมากเลยว่ะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ถ้าสุ่มครบ5ช่องก็จะได้เป็นรูป skin ของ Butterfly แล้วก็ถ้าได้หลายๆช่องก็จะได้เป็น skin ของนาตยาให้เลือกนะผมระหว่าง skin ของนาตยากับยีนานะครับผมแล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารของ Butterfly นะครับผมป้างั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์กันเลยนะครับผมเหมือนว่า skin Butterfly skin นี้จะเป็น Butterfly ไอ้ skin นั้นปะไอ้ที่มันตะตึงตวงอะไรใน TikTok สักอย่างอะไม่ทราบเหมือนกันนะผมแต่ผมอยากได้ skin นี้มานานละก็ป่ะลุยถ้าเปิดตัว โคเท่ปั๊บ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 กีตาร์อูดีดดีด มันเป็น skin ที่ใจร้าวคอเทป่ะ skin นะ <laughs> ป่ะโอเคสำหรับ skin Butterfly skin นี้คือเท่สุดๆเลยนะครับโอ้โห นี่เราเจอนาตาย่า2รอบเลยเหรอป่ะประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวก็ให้ทุกคนได้ดูเลยก็เขาเรียกว่ารูปโปรไฟล์ของ Butterfly นะครับผมเปิดออกมาแล้วมาโอเคเรามาดูกันเลยนะผมว่ากรอบโปรไฟล์ของ Butterfly แล้วก็รูปโปรไฟล์ของ Butter เนี่ยมันเข้ากันนะเว้ยคนดูเป็นกีตาร์แล้วก็มันจะเหมือนแบบกรอบโปรไฟล์ไซเบอร์คอร์อ่ะแต่อันนี้มันจะเป็นกรอบโปรไฟล์ไซเบอร์คอร์เก๋นะครับผมอุ๊ยโหกรอบโปรไฟล์แวน Dimension Breaker มันขยับด้วยเหรอวะคนดูอันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวเราก็ไม่อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ มาเปลี่ยนฮีโร่แล้วก็มาบัตตาฟรายา skin นี้นะผมเนี่ยโคตรจะเท่แวน Dimension Breaker ไปเลยนะครับผม <laughs> ว่าโอเคงั้นก็ไปดูในส่วนของการรีวิวของ Butterfly เลยนะครับผมน่าจะเป็นห้องฝึกซ้อมนะไม่น่าจะใช่แบบห้อง rank นะครับผมเล่น Butterfly ไม่เก่งละ มาโอเคคนดูมาอยู่กับการรีวิว skin ของ Butterfly skin ไอ เลิกตัดใช่เลิกตัดเลิกตัดใช่ปะเลิกตัดเลิกตัด เลิกตัดเลิกตัดอย่างเงี้ยเห็นใน TikTok เต็มเลยนะผมแต่ตอนนี้เหมือนว่าน่าจะเป็นยุคคลิปถือดาบป่ะมีแต่ป้องไส้ อย่างเงี้ย
I hope to have the honor of collaborating with Mr.
<laughs> นะครับผมป้าโอเค ก็ น่าจะ
Nakroth again.
เดี๋ยวให้มูลาดมันมาก่อนนะผมมูลาด skin ไมเมดเนสด้วยโอเคให้ยืนอยู่นิ่งๆละกันนะครับผมนอกสำหรับ skin Butterfly ถ้ายืนนิ่งมันมีอะไรไหมเดี๋ยวขอดูสักครู่นะครับผมถ้ายืนนิ่งของ Butterfly ถ้ายืนนิ่งไม่มีเอ้ยมีนี่ดีกีตาร์ตรงแนวแต่ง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 แค่เนี้ยเฮ้ยแล้วถ้าเดิน
Immerse yourself in this fantasy.
เรื่อยๆอ่ะ
Tonight is the Neverland of Notes.
แล้วทำไมเสียงภาค Butterfly มันเสียงอย่างนั้นวะน่ะคนดูมัน เสียงมันเหมือนป้าๆเลยอะ <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวเรามาดูท่าเดินอ๋อเป็นการแค่ควงแค่นี้เฉยๆเลยนะครับผมปังงั้นเรามาดู skill หนึ่งกันเอ้ยมาดูการตี passive ก่อน
Sure you want to show Mr.
ปุ๊บเฮ้ยผมว่าก็สวยนะตีธรรมดานะครับผมเนาะแล้วก็ skill หนึ่งนี่มันเหมือนเป็นโน้ตดนตรีนะครับผมเนี่ยป้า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 โคตรจะเท่เลยป่ะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มาดู skill 2กันก่อนเลยนะแฟบเหมือนเป็นการเอาแบบขั้นโน้ตดนตรีมานะครับผมประมาณนี้แล้วก็ skill ulti ครับกระโดดสับหัวแจ๊ะน่ะเท่ แล้วก็มีเสียงกีตาร์ด้วยนะครับผมเนาะเหมาะสมแล้วที่จะเป็น skin Miracle ของ Butterfly skin นี้นะครับผมป่ะแล้วก็มาดูท่าว่ามันก่อนเลยนะผม โอ้โห มันจะอลังการไปไหมอะไอ้ skin เนี้ย <laughs> ป่ะโอเคจบปิกบ้านนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ combo ของ Butterfly ใช่ป่ะมันจะเป็นการโดดเสียบ2ปัดใช่ป่ะแล้วก็รอฝั่งตรงข้ามตุยแล้วก็ skill รีแล้วก็เสียบอีกรอบใช่ไหมประมาณนี้ละกันนะครับผมคีถือดาบก็เป็นหนึ่งใน main Butterfly เลยถ้า skin นี้มันมา rerun ผมก็จับจองซื้อนะครับผมเนาะเพราะว่าคูปองคีถือดาบนี่โอ้โห เยอะอยู่นะ <laughs> ประมาณนั้นละกันนะครับผมป่ะโอเคงั้นก็น่าจะหมดแล้วป่ะสำหรับไอ้เนี่ยแป๊บหนึ่งนะไอ้มูลาด โอเคมันไม่มีป้ายประกาศนะครับผมแต่มันจะมี effect Q แต่ผมไม่ใช้นะผมจะใช้เป็น effect Q ของมูลาดไมเมเนเท่านั้นนะครับผมป่ะงั้นก็น่าจะจบแล้วสำหรับการรีวิว skin ของมีดีกีตาร์เดี๋ยวสำหรับการรีวิวของ Butterfly skin Idol นะครับผมเนาะประมาณ 3,000 กว่าคูปองถ้าใครมีงบพอที่จะซื้อก็ซื้อเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่คลิปถือดาบชอบมากแล้วก็เป็น skin ที่เป็นดาว TikTok ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากแบบเลิกตัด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 อย่างเงี้ยก็ซื้อ skin นี้มาเล่นอัดไฮไลท์ลง TikTok ได้เลยนะครับผมป่ะงั้นคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าไปก็ฝากกดติดตามคลิปถือดาบกันด้วยนะครับผมป่ะงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีละสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ดีมาก
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
สุดยอด
Shut down.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
กลับไปกันบ้านก่อน ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon has been defeated.
สวย
約束を心に秘め、100年間さまよう我に恐れ。
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
人々を苦しませる必要などない。悔い正義。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated. You have been defeated. Your team has destroyed.